สบายดี LT Vision ลาวรับทัพนักท่องเที่ยว ครึ่งปีแรกทะลุ สี่จุดสอง หมื่นคน เมื่อวันอังคารที่ผ่านมาครับ หนังสือพิมพ์เวียงจันทร์ไทมส์ได้รายงานครับ ว่าสปป.ลาวได้รองรับนักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้าประเทศมากที่สุดในช่วงเดือนพฤษภาคมถึงมิถุนายนที่ผ่านมา โดยยอดนักท่องเที่ยวต่างชาติแตะสูงถึง สามหมื่นห้าพันเก้าร้อยแปดสิบสาม คน หลังจากที่รัฐบาลยกเว้นกำหนดการเดินทางเข้าประเทศทั้งหมดนะฮะ ช่วง ห้า เดือนแรกของปีนี้ประเทศลาวได้รองรับนักท่องเที่ยวเข้าประเทศอยู่ที่ สามหมื่นหกพันห้าร้อยยี่สิบเก้า คน ซึ่งใช้เวลาอยู่ในลาวเฉลี่ย เจ็ดจุดเก้า วัน และใช้เงินเฉลี่ยอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนสี่หมื่นห้าพัน กีบ หรือประมาณ สองพันเก้าร้อย บาทต่อคนต่อวัน นำไปสู่การสร้างรายได้มากกว่า สี่จุดห้าห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด ล้านบาทเลยนะครับส่วนยอดนักท่องเที่ยวภายในประเทศช่วง ห้า เดือนแรกอยู่ที่ หกแสนสองหมื่นหกพันแปดร้อยยี่สิบห้า คน เพิ่มขึ้นร้อยละ สองจุดแปด เมื่อเทียบกับช่วงเดือนเดียวกันของปีก่อน โดยนักท่องเที่ยวภายในประเทศใช้เวลาพักเฉลี่ย สองจุดห้า วันต่อคน และใช้จ่ายเงินเฉลี่ยอยู่ที่ หกแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน กีบ หรือประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ต่อคนต่อวัน สร้างรายได้ประมาณ เจ็ดสิบจุดเจ็ดเก้า ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ สองจุดห้าหนึ่ง พันล้านบาท ทั้งนี้ครับ นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่เดินทางเข้าลาวผ่านสะพานมิตรภาพลาวไทยในนครหลวงเวียงจันทร์ ท่าอากาศยานนานาชาติวัดไต และท่าอากาศยานนานาชาติหลวงพระบาง รายงานได้ระบุครับว่าช่วงเดือนมกราคมถึงเมษายนมีผู้จองทัวร์วันหยุดในลาว ห้าร้อยสี่สิบหก คน เมื่อสปป.ลาวอนุญาตนักท่องเที่ยวเข้าประเทศเป็นครั้งแรกหลังจากกลับมาเปิดพรมแดน สปป.ลาวรองรับนักท่องเที่ยวจากกลุ่มประเทศอาเซียนเพิ่มขึ้น โดยระยะเวลาหนึ่งเดือนจากเดือนพฤษภาคมถึงมิถุนายน มีนักท่องเที่ยวเข้าลาวจำนวน สามหมื่นสามพันสี่ร้อยสามสิบห้า คน ซึ่งมาจากประเทศไทยจำนวน หนึ่งหมื่นแปดพันหกร้อยยี่สิบเอ็ด คน และจากเวียดนาม หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด คน ขณะเดียวกันครับก็มีนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาจากภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกจำนวน หนึ่งพันเก้าร้อยสอง คน จากยุโรป สี่ร้อยหกสิบเจ็ด คน จากสหรัฐอเมริกา ห้าร้อยสิบสอง คน และจากแอฟริกาและตะวันออกกลาง ยี่สิบสาม คนเดินทางเข้าลาวในช่วง ห้า เดือนแรก แล้วพบกับ LT Vision ได้ใหม่ในมื้อหน้า สบายดี